สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันเก้าเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนเข้าดาวครึ่งชั่วโมง
นี่กินให้เต็มที่เลยนะกินส่งท้ายปี สิ้นปีนี้ใครเลี้ยงแกไงฉันค่อยเลี้ยงปีหน้านะ
ยกเหล้าชนพร้อมกันไม่มีใครเอาเหล้ามาให้ไม่ได้แช่งใคร
อืมใช่ อืม เมาข้ามปี
ฉันมากินฟรีโดยเฉพาะ ชน เต็มที่เลยนะ เพื่อนเลี้ยง เฮ้ยพี่ M พี่ M มานี่
เอา M มาแล้วเหรอ
มาแล้วไม่มาจะเห็นเหรอ
อืม <laughs> โอ้โห กวนไม่ใช่น้อย
อืม
มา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 ให้จับซะดีๆ
สักครู่นะครับ ว้าว ขาวหมวยหน้าเรียวจมูกเล็กสเปคผมเลยสงสัยอย่างนี้ต้องเข้าไปทำความรู้จักกันสักหน่อยแล้วแต่ไม่ค่อยมั่นใจเราคนรุ่นใหม่ต้องเพิ่มความมั่นใจด้วยนมหนึ่งแก้ว อ๋อมั่นใจขึ้นเยอะเลยขอโทษนะครับ สวัสดีครับผม M ครับ
ผู้ชายคนนี้ดูท่าทางเพลย์บอยเจ้าชู้ไม่น่าไว้วางใจเลยเอ๊ะแล้วทำไมกินนมเลยเนี่ย แต่อย่าหวังว่าจะได้เห็นขาอ่อนฉันเลย ค่ะ ปุ้ยค่ะ
เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ผู้ชายสมัยเนี้ยเขาจีบผู้หญิงแบบนี้เหรอ สงสัยจะใช้บ่อยเลยสิ
ผู้ชายอื่นผมไม่รู้หรอกครับแต่สำหรับผมคุณคือคนแรกนี่เจอมุกจริงใจืใส่นมเข้าไปอึ้งเลยไหมล่ะ
อ ม
โกดังรัก ภูมิใจเสนอ Love Report ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ที่สำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง
ผมมีข่าวสำคัญอยากให้คุณทำให้ผม รายละเอียดต่างๆผมใส่ไว้ในซองให้คุณแล้ว มีแต่รายละเอียดนะ เงินไม่มี ค่าใช้จ่ายออกไปก่อนแล้วกัน งานเนี้ยไม่มีใครเหมาะเท่าคุณอีกแล้ว
โอเคค่ะบกฉันจะทำให้เต็มที่
ค่าใช้จ่ายหาเองก่อนนะ
งานที่บก.สั่งมาตอนนี้เราก็รวบรวมข้อมูลมาได้เยอะพอสมควรเลยนะ หรือว่าวันนี้เราจะเอางานไปให้บก.ดูที่สำนักพิมพ์ดีล่ะ
หลบรถด้วยครับหลบรถด้วยครับนี่ได้มาจากโครงการรถคันแรกนะเนี่ยชนซะแล้วโทษครับคุณครับโทษครับโทษครับเป็นไรบ้างไหมครับคุณครับเป็นไรไหมครับ
อ๋อ เฮ้ย ขี่จักรยานบ้าอะไรเนี่ยไม่เห็นคนเดินมาหรือไง
เห็นครับแต่มันหลบไม่ทันนะครับลุกขึ้นเถอะครับนั่งนานเกงเปื้อนนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออ ผมต้อง ขอโทษอีกครั้งนะครับ ผมชื่อ M แทซองครับ
ฉัน Pui จีซอนค่ะ
โอ้โหสาวกเคป๊อปทั้งคู่เลยนะครับ โชคดีโชคดีที่ได้มารู้จักกันพอจะหายปวดหรือยังครับ
ไม่ปวดมากแล้วล่ะต่อไปขี่ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะ
เออได้ครับอ๋อนี่เป็นการปลอบใจดื่มนมแก้เจ็บปวดก่อนนะครับ
เฮ้ย ใครจะไปมีอารมณ์กินนมไม่หายเจ็บ
กินนมเนี่ยไม่ได้หายเจ็บนะครับแต่กินแล้วอิ่มฮะ หลายวันต่อมา มาแล้วครับนมสดมาแล้วครับสดจากฟาร์มมาแล้วครับดื่มแล้วร่างกายเจริญเติบโตนะครับดื่มนมวันนี้หัวใจสดใสพร้อมจะเปิดรับความสดชื่นดื่มตอนเช้าอิ่มถึงเที่ยงดื่มเที่ยงอิ่มถึงเย็นถ้าดื่มช่วงเย็นจะอิ่มไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งแต่ดื่มนมแล้วช่วยทานข้าวด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลมครับ นมสดมาแล้วครับสนใจเรียกได้นะครับดื่มแล้วจะทำให้หัวใจมีความรักครับ
너에게 난 해질녘 노을처럼 한편의 아름다운 추억이 되고
นี่เต็มจอเลย
อุ้ย
<laughs> วันนี้คุณดื่มนมหรือยังครับ <laughs>
ไม่ดื่มหรอก
สนใจไหมครับ ดื่มนะนี่นมครับดื่มแล้วดีนะครับ
ไม่สน อืม
ทำให้หัวใจเบิกบานและพร้อมจะมีความรักนะครับ สนใจไหมครับ
อืม
ดื่มหน่อยนะครับ
อย่ายุ่งนะ
น่า ขอยุ่งนิดนึงอยากจะให้ดื่มฮะ สามเดือนต่อมา นี่นี่นี่
โอ๊ย M แทซองขี่ให้มันดีๆหน่อยสิฉันถ่ายรูปเนี่ย
ได้ครับ Pui จีซอนคุณถ่ายผมบ้างสิ
ไม่อะ
หล่อๆอย่างผมเนี่ยไม่ได้ใครถ่ายง่ายๆนะจะบอกให้ลองถ่ายหน่อยสิ
นั่งข้างหลังจะไปถ่ายด้านหน้าได้ยังไงอะ
ก็ยื่นมือมาโอบผมสิผมไม่ถือหรอกนะจะได้ถ่ายได้ไง ดื่มนมหน่อยครับแก้หิวฮะ
อืมเธอชอบดื่มนมเหรอถึงมาขายนมเนี่ย
ใช่แล้วผมชอบดื่มนมมาตั้งแต่เด็กฮะจนป่านนี้ก็ยังดื่มอยู่นะ ลองไหมครับ ดื่มนมแล้วขาวนะครับ
อื
เห็นไหมขาวเหมือนนมฮะ
ม อืม ลองก็ได้
เป็นไงครับอร่อยเหมือนนมไหมครับ <laughs> ครับก็มันเป็นนมนะครับจะอร่อยเป็นน้ำส้มไม่ได้หรอครับ เห็นมือก็รู้แล้วว่าคนชั่ว ฮัลโหลว่ายังไงเสียงก็ชั่ว
ของที่แกสั่งมาถึงแล้วนะจะเตรียมเงินไว้ได้เลย นัดวันเวลามารับของได้ อย่าช้านะเว้ยคนเลวร้อนเงิน เอาเงินมาหรือเปล่า
นี่
อืมเงินมาของไปเว้ยจ่ายปากเปล่าก็ได้ปากแตก
ไม่มีทางปากแตกเพราะเราไม่ได้มาปากเปล่าใช่ไหมคำเราคล้องจองดีไหม คนร้ายสมัยใหม่ต้องเล่นกลอนไว้โอ้ทุกอย่างโอเค
โอเค
ฮะ คราวหน้าก็ทำชั่วด้วยกันอีกได้ชอบแบบคนชั่วแบบซื่อๆอย่างเงี้ยชั่วซื่อๆ
อะไรก็แก๊กก็แก๊ก
เสียงอะไรก็
เอ้าเฮ้ย
แย่แล้ว
แก๊กก็แก๊กเฮ้ยเฮ้ยมีคนแอบดู
สงสัยเป็นปาปารัสซี่
ก็ตามมาทำให้เป็นสีสิเดี๋ยวเข้า
เฮ้ย นี่แหละเดี๋ยวค่อยมาเอา
หยุดนะ
หยุด
ไม่หยุด
มันไม่เชื่อ
ดื้อดื้ออีกดื้อหยุด
ไม่เชื่อหรอก ไม่หยุด
อย่าให้วิ่งนานใส่สูทมันร้อนเร็ว เฮ้ยหยุด
ไม่หยุด
อ้าวเฮ้ยหายไปเนี่ยเฮ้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 ยมันส่องกล้องมาที่เรา เฮ้ย ยืนรอ ยืนรอรอแบบเท่ๆ เฮ้ย โอ้ อะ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 โอ้ยรอนี่แหละรอลูกปืน
เลือดไหลเป็นโลหิต
ทางนี้ครับมาเลย เฮ้ยนี่แชะ
ลูกปืนมันหมด
ดังแชะเลยอ่ะ เฮ้ยไม่โดนต่อยซะห่างเชียวนี่
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ย
โอ้ยโดนแล้วเหมือนวิ่งไปให้มันเตะยังไงอย่างนั้น
นี่นะ
กูก็วิ่งให้มันต่อย
ให้หยุดนะเว้ยเพราะว่าใส่สูทวิ่งนานไม่ได้เหงื่อมันโชกโอ้ยหยุดร้อนด้วย
หยุดนะ
เฮ้ยดื้อจริงๆไม่เคยเชื่อฟังกันเลยเฮ้ย
เหนื่อย หยุดนะ
โอ้มันวิ่งจากอ้อมน้อยมาโผล่รังสิตคลองสี่มันมาเร็วมากเอาเอา
มันไปเอากระสุนมาจากไหนวะ เมื่อกี้ยังหมดอยู่เลย
โอ้ยกูบ่นมากไปตายซะละ
สม
โอ้โหตายแล้วเลือดเต็มจอเรชอชิงด้วยเนี่ยโอ้ยหยอง คุณหลบอยู่นี่ก่อนนะครับหลบเถอะครับเพราะผมเหนื่อยมากเลย คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรแล้วคุณเนี่ย
ผมแค่วิ่งมาแล้วเหนื่อยอะครับ คุณรออยู่นี่ก่อนนะผมจะออกไปดูถ้าปลอดภัยเมื่อไหร่ก็จะส่งสัญญาณให้คุณทันที
คุณระวังตัวด้วยนะ
ผมต้องระวังอยู่แล้วครับ
ระวังนะ
ต้องระวังครับ
เรารีบไปรีบมา
ไม่ได้ไปเซเว่นนะครับ แต่จะรีบมาครับ อืม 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 วนวะวน วนวะให้งง อ่า ให้มึนหัวเล่น ไอ้ วนเสร็จวะ
M แทซองคุณอยู่ไหน M แทซอง
แมทริกเฉยเลยเอ้ย เออนี่แหละครับจุดจบของผู้ร้าย <laughs> ทุกเรื่อง
M แทซอง
Pui จีซอน
คุณเป็นไงบ้างปลอดภัยดีไหม
ผมปลอดภัยครับแล้วคุณล่ะ
ปลอดภัยค่ะ ตกลงคุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ผมขอโทษคุณด้วยที่ไม่ได้บอกความจริงคุณ ความจริงคือว่าผม
해질녘 노을처럼
สวัสดีครับหัวหน้าบวมขยองเท
ไม่ต้องเรียกชื่อจริง ผมอยากให้คุณช่วยคุ้มครองลูกน้องผมคนนี้ด้วยนะ อันนี้ แล้วอย่าบอกใครว่าผมชื่อบวมขยองเทนะ
เออครับผมจะดูแลผู้หญิงคนนี้ด้วยชีวิตผมครับ หลังจากที่ผมได้เฝ้าติดตามคุณมาสักระยะหนึ่งและดูเหมือนว่าทางฝั่งพ่อค้ายาจะเริ่มรู้ตัวมันจึงส่งคนมาปิดปากคุณวันนั้นผมจึงปั่นจักรยานชนคุณเพื่อให้ภารกิจของมันล้มเหลวนะครับ
ไม่กล้ายิงกลัวจักรยานมันเสียหาย
ถ้างั้นภารกิจคุณก็เสร็จสิ้นแล้วละสิ
ยังหรอกครับ ภารกิจสุดท้ายของผมคือนี่ครับ
อะไรเหรอคะ
แต่งงานกับผมนะครับ
<laughs>
หนึ่งมกราคมปีสองพันสิบเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาที Happy New Year สองพันสิบนะครับ
Happy New Year เช่นกันค่ะ
ยืนนานแล้วเมื่อยจังขอนั่งด้วยคนนะครับ
โอ้
เอ๊ะ นี่คุณจบที่ เอ แบค เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะฉันก็เรียนที่ เอ แบค เหมือนกัน
เอ๊ะทำไมผมไม่เคยเจอคุณมาก่อนเลยล่ะครับ
ตอนเรียนฉันก็ไม่เคยเจอคุณเหมือนกันน่ะ
อืมงั้นสงสัยที่เรามาเจอกันในวันนี้อาจจะเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะครับ
โอ้ยตาบ้า